หกศอกสามเซนครับผมสายเขียว
หกสองสายเขียวอ่ะพี่ทอมใช้อะไรครับ
ครับพร้อม Fish Jung ครับใช้เก้าศอกตาสองเซนครับผม
อ่ะต้นบางนาครับ
ต้นบางนาครับหกศอกตาหนึ่งเซนครับ
ต้นต้นวัดลาดุกครับผม
ต้นครับหกศอกสองเซนป่ะ
ใช้ตัวไหน อ่าอ่าสองเซนครับผมมาครับผมมาเลยครับผมพร้อมกันเลยครับสี่คนครับ อ่ายัง
ไปยัง
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
<laughs> แต่ละคน
ไกลจังวะ เป็นไงล่ะ
เอาพี่เอพี่เอทำไรพี่เอ
เฮ้ยเงียบเว้ยเงียบ
มันไม่มันคงไม่อยู่ให้เราแล้วล่ะ มันคงมันคงไม่อยู่ให้เราแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เกี่ยวแล้วกุ้งเต็มเลยเบิร์ต
มาหมอนี่หว่าพี่ทำมาหมอไม่ใช่หมอมาสีเนี่ย มาหมอเทศ
ไม่ได้ปลาเว้ยได้กุ้ง
หมอเทศหมอเทศ
เต็มเลยครับ
สามตัวครับผักแรกพี่ต้นหมานครับผม พี่ทอมมา
กุ้งทั้งนั้นเลย
พี่ทอมมา
กุ้งทั้งนั้นเลย
พี่ทอมเลยตะกุ้ง พี่ทอมหมานกุ้งไงนั่นหมานปลาอันนี้หมานอะไรครับ
ไหนเปล่าครับ
อันต่อ
เปล่า
หมอ
มาไงวะเนี่ยสามเซน
นี่ไงมันอยู่ใต้สะพานนี่ไงเต็มเลย
เก็บหมดเลยครับ
โอ้ไม่ใช่ตัวเดียวนี่หว่า
หมอเทศ
สามตัว
สาม ได้กุ้งด้วยมั้งน่ะ กุ้งหรือเปล่า
กุ้งน่าจะไม่โดนมั้งสามเฮ้ยจะโดนตัวใหญ่เลยแหละถ้าโดนอ่ะ
อืม
พี่เอาไปก่อนนะพี่เอง โดนไหมครับ ไม่มีครับพี่ต้อมมา เออมันต้องอย่างนี้ที่เออมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อ่าไม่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 มันต้องอย่างนี้พี่ทอมนี่ต้องอย่างนี้
อย่าพุ่งนะเบิร์ต กุ้งเต็มเลยตรงเนี้ย
เขย่าเขย่าหน่อย เขย่าเขย่าหน่อยเออเขย่าหน่อยเออเขย่าหน่อย
มันต้องอย่างนี้นี่ มันต้องตีน้ำ
เฮ้ยโหกุ้งร้อนแถมหมดเลยวะ
กุ้งทั้งนั้นเลย
เฮ้ยโอ้โหปลาอะไรปลาหมอ อุ้ยมาหลายตัวเลยมาบางเลยทีนี้
โอ้ยพี่ต้นไม่อยากจะพูด้ว่ะเฮ้ย
มันต้องอย่างนี
ไม่อยากจะคุยว่ะ
เออมันต้องอย่างนี้สิ
พี่ต้นไม่อยากจะคุยว่ะ ได้เหล็กด้วยกู
โอเคงั้นพี่ทอมได้สี่ตัว
ได้แผ่นเหล็กขึ้นมาด้วย
ได้กุ้งด้วย เทียนทะเลจริงๆ
ใช่
เทียนใช่ไหมพี่ต้นเทียนทะเลปะ
เทียนทะเลเลยน้ำท่วมเลยเป็นทะเลเลย
น้ำท่วมเป็นทะเลเลยไม่ใช่ทะเลมานะน้ำท่วมเป็นทะเลเลย
ปลาอยู่ในบ้านเขาโคตรฮาเลยอ่ะ
มีด้วยเหรอ
เออ
มันไปนู่นน่ะไปข้างหน้านั่นน่ะตรงข้างหน้าที่มันจะออกอ่ะ โคตรเท่พี่ต้น
โอ้ยโห
โอ้ยโอ้โหลูกปลาเต็มเลยลูกปลา
เต็มเลย
ปลาหมอสี
ไปไปไป
ไปไปตัวเล็ก มาตรงนี้มันพี่ต้น มันอยู่น้ำฝนนี่โอ้เต็มเลยทอม นู่นนู่นนู่นโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ก็ฝูงเมื่อกี้แหละ
พี่พ่อพี่หวานเมื่อกี้เหรอ
เออฝูงเมื่อกี้แหละมันมันวิ่งไปเมื่อกี้แหละ
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทำได้ตัวใหญ่
นี่ นี่
ตอนนี้ตอนนี้ มันอยู่น้ำฝุ่น
เบิร์ด ดูดิ
น้ำฝุ่นอ่ะเราทอดทันเนี่ย
อืมทันเพราะว่ามันมองไม่เห็นแห
เออใช่
ใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ สวยสวย วันนี้เราก็มาทั้ง เอฟ ซี ทั้งทีมงานนะ
มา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 ช่วยกันหน่อย
มากันครบเลยทีเนี้ย
ไม่หวานเดี๋ยวผมให้บอกให้หวานผมก็บอกนะ
เออ พี่ทอมใช้เก้าครับสองเส้นครับผมเก้าศอกสองเส้นพี่ต้นใช้หกศอกสองเส้น
นับในใจสิบนะครับ
น้ำในใจสิบเพราะว่าข้างล่างเราไม่รู้มีอะไรนะครับผมเราดึงไว้ก่อน
เต็มแหเลยครับอืมรอเป็นฝูง
โดนครับผมโดนครับผม โดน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 
ได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่ใหญ่
นี่ไงนี่ไง เราทำได้ได้ทีละสี่ห้าตัวโอ
เออ
เคอยู่
เรียกพี่เอมาหวานตรงนี้เด้มันมาเป็นฝูง ดูครับ
นี่สายใหญ่
นี่ไง
อุ้ยโอ้โหหลายตัวครับ
บึ้มบั้มบึ้มบั้ม
โอ้ยพี่ทอมได้ได้ตัวได้ตัวใหญ่ ใครได้ใครได้ปลาน้อยใครได้ปลาน้อยเก็บเก็บปลา
มาที่หลังดังไฟ
ก็บอกแล้วตาทอมถ้าตาทอมเดินเดินตะพานเล็กเมื่อกี้นะ
เออ
โหตาทอมเก็บหมดแน่เลย
อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหม
พี่เนี่ย
สิบสิบแล้วอ่ะ
อะไรเป็นแล้วนะเป็นแล้วนะ
สิบแล้วสิบแล้วสิบแล้วตัวหนึ่ง
ขาโบ้เลย
ต้องมีตัวหนึ่งอ่ะตัวตัวใหญ่ด้วยนะ
หลายตัว
นั่นไง
แม่งวิ่งไปนู่น
เป็นฝูงเลย
นั่นไงนั่นไงเป็นฝูงเลย <laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง
นี่ไง
train train พี่ต้นแล้วต้องต้องหวานเป็นนะสูตร Fish Jung อ่ะเป็นทีมงานอ่ะต้องหวานเป็นนะ
ดูเลยตัวใหญ่
เออเดี๋ยวต้องไปฝึกต้องฝึกจากอันเล็กก่อน
<laughs> ผมเอามาอยู่นะสีฟ้า
เออ ต้องฝึกจากอันเล็กตรงนั้นน่ะ
อยากไอ้สีฟ้าพี่อยากได้ไปหว่านปลาสลิดไอ้บางบ่อเลยนะเว้ยเนอะ
เออที่ที่เราเองนะ
เอออยากมากเลย
นะ ไอ้ตรงช่องกันนะ
เออช่างเล็กเราอะ
ไอ้ตรงนั้นนะเออ เดี๋ยวพาพี่ต้นไปด้วยดีกว่า
เออ
ที่ไหนยังออก
ไกลไปตรงนี้อีกไหม
ไกลไกลกะ เยี่ย
ห้าตัว
ห้าตัวทีละห้าตัวห้าตัว ทอมหมานะพี่ทอมหมาหมาพ่อกับพี่ต้นนะครับผม ต้น
ขี้แตกนะครับ
ต้น Fish Jung
ขี้จะแตกเอา
อย่าพูดถึงขี้เด็กก็ขี้ด้วย
เดี๋ยวพูดหนึ่ง เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เบาๆ
ชึบ
เออ
นี่ไงเห็นไหม เอาได้เว้ย <laughs> ได้เหรอ
ได้ตัวนึง
เล่นต้องหอบเลยกว่าจะได้ชิบหายตัวเดียว
พี่เอครับผมปลาไม่หวานแล้วหวานแมงกะพรุนเล่น
มิติใหม่ครับผม
หวานแมงกะพรุนเล่นทั้งนั้นนะดูดิ
ไม่
มีมีพิษปะวะ
จับ จับได้ไหม
พี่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 เอมีพิษปะ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย
ไม่รู้พี่ต้นไม่เอาอย่าไปจับเดี๋ยวคัน
มิดครับครับ
ได้ได้ได้เปล่าแมงกะพรุนเนี่ย
อืม
ไม่รู้เสียทิ้งออก
เออว่ะปลาน้ำน้ำ
เดี๋ยวพี่ต้นเอาเอาเอาเร็วเร็วจะไปแล้ว
ระวังระวังระวังต้อง
เอาเอาเอา ทันเปล่าโอ้โดนมาลักน้ำ
มันเหมือนเหมือนก็ปลาทูเลยว่ะ
เอา เป็นเมือกเลย ไอ้ปลาอะไรวะนะ
ว้ายตกใจเลยเฮีย
โอ้ยแมงกะพรุนใหญ่
แมงกะพรุน
ไม่ตายหรอกไปได้
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปลาปลาทู
ปลาแป้นเหรอ น้าปลาอะไร
ปลาแป้น
ปลาแป้นใช่ไหมครับอ๋อปลาแป้น
ปลาแป้น นึกว่าปลาทู
ปลาทู
เนี่ย
ปลาแป้นปลาแป้น
เป็น
หลายตัวด้วยเออ
ครับ
ห้าตัว ห้าตัวห้าตัว
โอ้
เออไปโดนนู่นโดนนู่น
ไอ้ทอม ดูไว้เป็นตัวอย่างเอ้
นู่นนู่น
ย
ไหนดูดิ
คุย
เอ้ย
เฮ้ยมันเกทับว่ะ
เอ้
เอ
ย้
ย อยากจะคุย ดูด้วย
ต้นต้นต้นใหญ่หวานไงไม่บานเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาเลี้ยงนั่ง
ดู
กำลังเรียนรู้วิชาอยู่
ไหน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 
อุ้ย
ดู
อุ้ยอุ้ย
ดูดู
โอ้
ดูดู
เฮ้ยโอ้ย
ย
ดู
ตาบอดแล้วมาดูเลยโอ้ย
โอ้โห
ตาบอดปะวะ
ควับเขาให้
จับยังไงจับไม่ดี
เมื่อกี้จับหัวมันอ้าวพี่ไปแล้ว
โอ้ย
นู่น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 
มันมาเรื่อยๆปลามาเรื่อยๆต้องรีบร้อนมาเรื่อยๆ
ไม่ทันเว้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ว
หัวเราะ หัวเราะที่หลังดังกว่าเบิร์ด
ฮะ
แงได้เยอะกว่าไอ้นี่ตัวใหญ่
หัวเราะที่หลังดังกว่า
อย่าหัวเราะดังเลยโอ้โหหนูหู
นะครู
ไหนกำลังกินเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยลืมถอดถุงมือโอ้ย
สายยาวอะไรก็ โคตรเท่อะ มาบานเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวต้นได้ ตัวทอมก็มาฝูงเหมือนกัน
โอ้โหเบิร์ดถ่ายอยู่เปล่า
มาดูมาดูตัวต้นมานี่ตัวต้นมานี่ เอ
อะไรอะไร
อ
ไอ้ทอมดูดิ
อะไร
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 โอ้
สุดยอด
นี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
อะไรวะ
มันใหญ่กว่าเว้ยไอ้ใหญ่กว่าเว้ย
มันเยอะกว่าเว้ย
เอ้ย
ฝูงมันเด้อเนี่ย
ครับ
ใช่
ต้นได้ไหม
ไม่กล้าโชว์ว่ะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันเว้ยสองสี่หกแปดเก้า
เอาดิใครนะใครนะใครนะสองสี่หกแปดเก้า
เก้าเก้า
อันนี้กี่ตัวอันนี้กี่ตัว
อุ้ยเจ็ดตัวเองพอแล้ว
โอ
สอ้งสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ยนั่นได้ได้หลายเลยเนี่ย
พอพอ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
ต้มเค็มก็ดี
เฮ้ย
บอกใจครับบอกใจ
บอกใหญ่ จริงป่ะดูกางเกงหน่อย
เอ้ย
เออ
อ้าว
อ่ะโดนนี่หว่าหลายตัวเลย
ปลานะเก็บปลาแล้วขึ้นมาเก็บปลานะ
เดี๋ยวใครน้อยเก็บปลา
อ้าวไม่พ้นข้าหรอกนะนะ
ไอ้ยังไม่มีเลยไม่มีไหนมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เฮีย
โดนไหม
ไม่ทัน
ทำทำโดน
โดนไม่ทันอะไรเนี่ย
เอาเก็บไฟอีกแล้วเอาดิ เอาเงี้ย
โอ้โหไม่น้อยเนี่ย เยอะดีว่ะ
ไม่ต้องใส่ไม้หรอกเอาห้าทีพอ
เฮ้ย
ยืนเรียง พี่ใช้เก้าศอกสองเส้นครับโอ้โดนครับผม
โดน
โอ้แต่เอนี่มาตลอดครับทุกช็อตไม่มีพลาด
คนมันหมานี่ฮะทำบาปขึ้น
นี่คนมันหมานทำบาดขึ้น
พูดดู
ใหญ่วะ
ไม่เหรอ
เอาไหมครับเอาไหมครับเอา
ปลาพิการเนี่ยตัวใหญ่ไป
ปลาพิการใหญ่ไป
มาเดี๋ยว
เอาทำดงให้ให้พี่ต้นหน่อย
โอ้ยมันจะของใหม่
นวล
เอ้ย
ไอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สี่แต้มครับสี่แต้ม
เดี๋ยวอันนี้อันนี้มันขึ้นไหมอ่ะเอาต้องเอานี่ขึ้นก่อนเหรอครับ
อ่าผมแบบแบบ
นู่นนู่น
คือตัวน้อย ไม่เอาต้องเอาตัวใหญ่ดิ
นี่นี่นี่กลุ่มใหญ่นี่กลุ่มใหญ่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาไงเนี่ยวะ
โคตรไวนะ
อะไรเอาไปแล้วอันนี้นี่นี่นี่ตอนนี้นี่นี่นี่
เอาเอาเอา โอ้โห
เอ
ยังไงยังไงก็ได้
้
ได้เยอะแน่เลย
โดนแน่นอนโดนแน่นอน
เฮ้ยถ้าถ่ายทอดสดที่เฟียเลยนะใช่ไหมนะ มันกำลังมาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยออกมาเยอะป่ะ
ดึงดึงตอนน้ำตอนน้ำดึง
ได้อยู่แล้ว เฮ้
โอ้โห
ยอย่ารอเก็บปลาอยู่แล้ว
โอเคไป
โอ้ย
ต้นขอน้ำขวดหนึ่งเด็กข้างหลังเนี่ย ในกระบะเบิร์ดอะ
เทมาเทมา
โอ้โห เต็มอีกแล้ว
มันว่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดสักทีว่ะเบิร์ด
การการจะไล่สดจะไล่สดจะไล่
เออ พี่ลองไหมลองไหม อืม
เดี๋ยวให้พี่เขาดึงเร็ว
ลองของพี่ต้นดีกว่า
แต่ผมว่าต้นน่าจะน่าจะได้อยู่
อืม โอ้โห
เก็บได้ขอเดินได้ปลาหรอกเออ
เก็บปลาครับผมเก็บปลา เอาลองร้านลองลอง
โอ้โห
โอ้โหมากระบอกใหญ่อีกแล้ว โอ้โห
เฮ้ยเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเว้ย
มาบอกยักษ์เอามา
ไม่นับไม่นับอีก
แล้วจำนวนเนี่ย ใหญ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เออโอ้ ย
มันจะ
โ
โอ้โห
เน่าไหม
หแค่นี้ก็จะเต็มไหมเนี่ย
เกือบ จะเตะก็ติกแล้ว
อ่ะ
ตามเทมีปูด้วย
เอา